Audio Jungle.
สวัสดีครับ นักศึกษาบุคลากร และก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ พวกเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะกำลังเผชิญ PM 2.5 นะครับ ทางมหาวิทยาลัยพายัพเองก็เป็นห่วงพวกเราทุกคน และเราก็เป็นห่วงญาติพี่น้องของบุคลากรและนักศึกษาทุกท่านด้วยนะครับ ทางมหาวิทยาลัยพายัพเองเรียนกับทุกท่านตามตรงนะครับ ว่าขอให้พวกเราได้ดูแลซึ่งกันและกัน พายัพเองก็อยากจะขอแนะนำท่านทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็คงจะต้องดูแลตัวท่านเอง แล้วก็บุคคลอันเป็นที่รักของท่านทุกคนนะครับ ถ้าเรามีการวางแผนที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกๆประเภทนะครับ ก็ขอให้พิจารณาทบทวนกันให้ดีๆ ว่าในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเนี่ยเราพอจะหลีกเลี่ยงได้ไหม หรือจะจัดในรูปแบบอื่นๆได้ไหม ถ้าท่านหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของท่านเอง หรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ถ้าทุกท่านสามารถเลี่ยงพื้นที่ต่างๆ ที่มีมลพิษทางอากาศสูง ทุกท่านก็พอจะมีแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเช็คดูได้นะครับ ว่าพื้นที่ตรงไหนความเป็นพิษสูงมากๆ ก็ขอให้เราเลี่ยงในพื้นที่ต่างๆ จะได้ไม่กระทบต่อสุขภาพของเราเอง และไม่กระทบต่อสุขภาพของคนที่เรารักด้วยนะครับ ประเด็นที่3นะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เราคงจะต้องช่วยกันมากๆนะครับ ก็คือการพยายามที่จะสวมหน้ากากที่จะป้องกันฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ อย่างเช่นหน้ากาก N95 ยังมีความจำเป็นนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในมหาวิทยาลัยพายัพหรือที่อื่นๆนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนอย่าลืมสวมหน้ากากป้องกันด้วยนะครับ ทางมหาวิทยาลัยพายัพเองก็พยายามจะจัดหาหน้ากากต่างๆ มาให้พวกเราให้เร็วที่สุด ประเด็นที่4นะครับ ถ้าหลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นเข้าดวงตานะครับ ก็ขอให้ได้สวมแว่นตาที่ป้องกันลม ป้องกันไม่ให้ดวงตาเราสัมผัสกับฝุ่น หรือไม่บางท่านที่มียาหยอดตาอยู่แล้ว ก็สามารถชะล้างความเป็นพิษต่างๆ ออกไปได้นะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ประเด็นที่ 5 ต้องรบกวนพวกเราทุกคนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พวกเรากำลังอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอให้จัดบ้านทำความสะอาดบ้าน ป้องกันวิธีใดก็แล้วแต่ที่ไม่ให้ฝุ่นเข้ามาได้เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับ หรือแม้กระทั่งในที่ทำงานของเราในมหาวิทยาลัยพายัพเอง เราก็ได้กำชับให้กับแม่บ้านหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ขอฝากเรียนท่านในที่นี้ด้วยนะครับ ว่าที่ทำงานของท่านก็พยายามที่จะป้องกันฝุ่นกันนะครับ พยายามไม่เปิดหน้าต่างไว้ หรือฝุ่นอยู่ที่ไหนท่านก็เลี่ยงที่จะไม่เข้าพื้นที่ที่มีฝุ่นมากมายในมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เองจังหวัดเชียงใหม่เองเราก็ต้องให้กำลังใจครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ทำงานอย่างหนักขอให้นักศึกษาบุคลากรและคณาจารย์ทุกท่านได้รักษาสุขภาพ และขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดอวยพระพร คุ้มครอง ดูแล รักษาท่านและครอบครัวให้ได้ผ่านโอกาสต่างๆ ที่จะกระทบต่อร่างกายของพวกเราไปได้ด้วยดีนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.